กระทรวงแรงงานดัน DISDA ยกระดับกำลังคนดิจิทัล วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมจอมพล ป. พิบูลสงครามชั้น ห้า กระทรวงแรงงาน ศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดงาน Building Thailand Digital Workforce ซึ่งภายในงานประกอบด้วย สาม กิจกรรม ได้แก่ การเปิดตัวสถาบันพัฒนาบุคลากรดิจิทัล หรือ DISDA Digital Skill Development Academy ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาใหม่ เพื่อดูแลการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล ให้กับกำลังแรงงานเปิดตัว ดี เอส ดี App ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมการให้บริการของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานไว้ในแอปเดียว และเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องการพัฒนาทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อยกระดับธุรกิจและอุตสาหกรรม พร้อมมอบโอวาทให้แก่ผู้เข้ารับการสัมมนาจำนวน หนึ่งร้อย คน โดยมีนายธวัช เบญจาธิกุล อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวรายงาน และผู้บริหารร่วมเป็นเกียรติในงานดังกล่าว
ในในโลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนไปมากอะนะคะ หลาย ๆ อุตสาหกรรมเนี่ยก็ต้องหันมาใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รวมไปถึงการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกวันนี้เราก็เห็นว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้น ในอนาคตอุปกรณ์ทั้งหลายที่เราใช้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้มันก็จะมีเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามา ซึ่งบุคลากรที่จะต้องพัฒนาออกมาเพื่อที่จะมารองรับการดูแล ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบหรือว่าตัวอุปกรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ก็จำเป็นต้องพัฒนาไปอย่างสอดคล้องกันนะคะ ในภาคอุตสาหกรรมเองกระบวนการการผลิต เขาก็จำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น กับในตัวอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศไทย สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมดิจิทัล ฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงานท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของดิจิทัลมาโดยตลอด แต่ท่านเน้นย้ำในสองเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือการวางแผนพัฒนากำลังคนให้ทันสมัยและรองรับกับเทคโนโลยีดิจิทัลที่จะเกิดขึ้น แล้วก็อุตสาหกรรมดิจิทัลที่จะเกิดขึ้น กับอันที่สองก็คือต้องดูแลพี่น้องประชาชนให้ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีดิจิทัลนี้ ฉะนั้นตัวกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองเนี่ยจึงต้องรับภารกิจนี้ทั้งสองอัน พัฒนาคนแล้วก็ให้ความรู้ด้านดิจิทัลกับผู้คนในดินแดนห่างไกลหรือว่าที่ยังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีด้วย เพื่อจะได้ลดความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีดิจิทัล แทนที่จะเป็นความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะคะอนาคตท่านเกรงว่ามันจะเป็นความเหลื่อมล้ำทางการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลเหล่านี้ค่ะ
ศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยหลังจากเป็นประธานว่าภายใต้การนำรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และการกำกับดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี มีนโยบายให้หน่วยงานรัฐดำเนินงานภายใต้การบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายตามแนวทางประชารัฐ และมุ่งเน้นพัฒนาทักษะแรงงานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อปฏิรูปประเทศไทยสู่ดิจิทัลไทยแลนด์